ผมนายพุทธิพงษ์แก้วประเฟือยนายอำเภอบ่อเกลือจังหวัดน่าน ขอนำเรียนกรณี นักท่องเที่ยวที่มาเที่ยวที่อำเภอบ่อเกลือ แล้วไปโพสต์ใน เฟซบุ๊ก ว่ารายการอาหาร เมนูข้าวราด หมูสับไข่เจียวราคาแพง ซึ่งในวันนี้ผมได้มอบหมายให้กับปลัดอำเภอฝ่ายความมั่นคง ร่วมกับเจ้าที่ตำรวจเจ้าที่สาธารณสุขเจ้าที่โรงพยาบาล และเจ้าที่ของเทศบาลตำบลบ่อเกลือใต้และสมาชิกกองอาสารักษาดินแดนอำเภอบ่อเกลือ ลงพื้นที่ออกไปตรวจสอบข้อเท็จจริงร้านดังกล่าว ซึ่งผลการตรวจสอบปรากฏว่าทางเจ้าของร้าน ยอมรับว่าได้จำหน่ายอาหารในราคานั้นจริง ซึ่งราคาก็เป็นไปตามที่ร้องเรียน แต่เนื่องจากว่า อาจจะมีการคลาดเคลื่อนเรื่องการสื่อสาร รวมทั้งเมนูอาหารอาจจะไม่ชัดเจนดังนั้นทางคณะที่ไปออกตรวจได้กำชับให้ทางร้านจัดทำรายการอาหารหรือเมนูอาหารให้ชัดเจน นะครับรวมทั้งราคาให้ชัดเจนด้วยนะครับซึ่ง ซึ่งทางร้านก็ยอมรับว่าจะปฏิบัติตาม ในเรื่องนี้นะครับทางท่านผู้ว่าราชการจังหวัดน่านท่านชัยณรงค์วงศ์ใหญ่ นะครับท่านก็เป็นห่วงนะครับได้สั่งการให้ผม ให้นายอำเภอบ่อเกลือนะครับได้ ออกตรวจนะครับเพื่อให้ผู้ประกอบการปฏิบัติตามระเบียบกฎหมายนะครับรวมทั้งออกไปชี้แจงนะครับให้กับผู้ประกอบการนะครับให้อย่าเอาเปรียบผู้บริโภค นะครับซึ่งยอมรับว่าช่วงนี้นะครับมีนักท่องเที่ยวมาที่อำเภอบ่อเกลือ จำนวนมากนะครับโดยเฉพาะมาที่สปัน นะครับและก็เมนูอาหารของพื้นที่ของอำเภอบ่อเกลือนะครับซึ่งเป็นพื้นที่ห่างไกลก็ราคาค่อนข้างสูง นะครับดังนั้นเนี่ย ทางผู้ประกอบการ นะครับก็จะต้องให้ชัดเจนเรื่องรายการอาหารและเมนูนะครับเพื่อให้ผู้ที่จะมารับบริการ รู้และทราบข้อเท็จจริงนะครับด้วยความ ชัดเจนนะครับ ในเรื่องนี้นะครับทางอำเภอบ่อเกลือนะครับก็จะได้จัดประชุม หัวหน้าส่วนราชการที่เกี่ยวข้องนะครับรวมทั้งตัวแทนผู้ประกอบการในวันศุกร์นี้นะครับเพื่อ ชี้แจงและขอความร่วมมือนะครับให้ผู้ประกอบการ ทุกอย่างนะครับได้ปฏิบัติตามระเบียบกฎหมาย นะครับรวมทั้ง ต้องดูแลนักท่องเที่ยวดูแลผู้บริโภคนะครับให้อยู่ในความพอดีครับ